บ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะฮะ วันนี้อยู่กับครูบอลนะครับ และแน่นอนว่าเราอยู่กันในคลาสเรียนออนไลน์ EP ที่ 6 แล้วนะฮะ วันนี้ครูก็มานะ celebrate นิดนึงขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขในช่วงปีใหม่มากๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทำอะไรก็ตามประสบความสำเร็จเลย วันนี้เราอยู่ด้วยกัน EP 6 นะฮะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ของครูบอลนะฮะ ซึ่งวันนี้หัวข้อของเราก็คือว่าครูจะมาบอกว่าครูกินอะไรบ้างนะฮะที่ทำให้นะอย่างที่บอกไปก็คือทำให้การเผาผลาญมันเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งมันยังมี benefit อย่างอื่นอีก อย่างเช่นแบบผิวพรรณดีขึ้นนะ anti aging ทำให้เราแบบอายุแบบดูอ่อนกว่าวัยเนาะซึ่ง 5 EP ที่ผ่านมานะฮะทุกคนลองทำตามครูเรียบร้อยแล้วเนาะว่าลองกินอาหารดีๆ มีประโยชน์ออกกำลังกายมีวินัยทำนู่นนี่นั่นนะฮะ EP ที่6เนี่ยครูก็เลยขอเอาชีวิตตัวเองมาเปิดเผยนิดหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องว่าครูกินอะไรอยู่ตอนนี้เนาะก็คือว่าไม่อยากให้แบบ ไม่อยากให้เอาชีวิตครูเป็นตัวอย่าง แต่ว่าเอาชีวิตครูเป็น guideline ก็ได้นะฮะว่าตอนนี้ครูกินอะไรอยู่บ้างแล้วก็ยังไงเนาะแล้วก็ของที่ครูเอามาเนี่ยมาโชว์เนี่ยนะฮะก็เป็นสิ่งที่ครูกินจริง ๆ แล้วก็ครูคิดว่ามันก็น่าจะช่วยเร่งการเผาผลาญได้ในระดับหนึ่งนะฮะถ้าสมมุติว่าทุกคนกินเป็นแล้วก็กินแบบถูกต้อง หรือว่ามันอาจจะทำให้เราแบบอ่อนกว่าวัยได้ หรือว่าผิวพรรณสวยงามดีขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะครูก็เอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูวันนี้นะ ก็ก่อนอื่นเลยก็คือในวันนี้ครูแบกแบบแบกของมาเลยแบกกระเป๋ามาเลยที่ครูกินจริงๆนะว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะแล้วก็อยากจะบอกว่าอันนี้คือไม่ได้ให้ทำตามนะฮะแต่ว่าแค่เอามาดูเป็นแนวทางเฉยๆเพื่อให้ทุกคนนะประยุกต์ใช้ว่าทุกคนจะสามารถเอาสิ่งสิ่งนี้ไปประยุกต์ใช้อย่างไรได้นะฮะอ่ะอย่างตอนเช้าเนี่ยครูตื่นขึ้นมาใช่ไหมทุกคนครูก็จะต้อง มีแบบ morning routine ของครูอ่ะคืออ่านหนังสือออกกำลังกาย แล้วตอนนี้ก็คือเป็นออกกำลังกายค่อนข้างแบบเยอะด้วยนะฮะแล้วตอนนี้ครูก็น้ำหนักลดลงไปอีกจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจน้ำหนักลดลงไปเลยเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือน้ำหนักครูมันค่อนข้างแบบ คือพอดีแล้วอ่ะครูสูง 180 น้ำหนักครูประมาณ 69 แต่ว่าช่วงเดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยฮะน้ำหนักครูลดลงไป 2 กิโลลดลงไปแบบครูไม่ได้ตั้งใจให้มันลดลงไปนะแต่มันแบบว่ามันลดลงไปเองอย่างที่ครูบอกก็คือกิน plant based เนาะแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็แบบครูไม่ได้ทำ fasting อ่ะแต่ชีวิตครูมันเข้าขั้นแบบ fasting ไปแล้วอ่ะคือ fasting เป็นพฤติกรรมไปแล้วอ่ะทุกคนคือครูหยุดกินประมาณสัก6โมงหรือ5โมงอย่างเงี้ยฮะนะ5โมง6โมงแล้วครูก็ไปกินข้าวเช้าตอนประมาณ9โมงเช้าอ่ะคือครูไม่เคยขาดข้าวเช้าครูกินข้าวเช้าตลอด มันก็เลยเหมือนอารมณ์เหมือนแบบ fasting แต่ไม่ได้ตั้งใจ fasting นะเพราะคือชีวิตครูมันเป็นแบบนั้นไงคือครูกินข้าวเร็ว เพราะว่าครูต้องการจะแบบขึ้นห้องนอนเร็วนะเพื่อไปอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็เลยเกิดว่ามันกลายเป็น loop ของการแบบ fasting นะฮะ Intermittent fasting โดยไม่ได้ตั้งใจอ่ะมันก็เลยทำให้ประกอบกับการกินของครูด้วยประกอบกับการออกกำลังกายด้วยแล้วก็ประกอบกับการ fasting โดยไม่ได้ตั้งใจน้ำหนักครูก็เลยลดลงไป2โลแบบครูแบบตกใจมากฮะแล้วก็คิดว่าคงจะไม่ทำให้มันลดลงไปมากกว่านี้แล้วอ่ะเขาจะพยายามกินให้มันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยฮะจริงๆก็ไม่ได้กินแบบจริงๆก็ไม่ได้กิน น้อยเลยนะกินเยอะมากๆนะฮะแต่ว่าน้ำหนักอ่ะมันลดลงไปเองเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราก็คงจะกินของที่มันแบบค่อนข้างดีหน่อยในชีวิตเราอะไรเงี้ยทีนี้พอครูออกกำลังกายเสร็จแล้วใช่ไหมฮะตื่นขึ้นมาอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือครูจะกินน้ำผักปั่นก่อนก็คือเอาผักมาผักอะไรก็ได้นะที่มีในวันนั้นนะอันนี้เป็นอุปกรณ์ของนะขออนุญาตแบบวันนี้เกะกะนิดนึงนะจะเอามาโชว์นะก็ก่อนที่จะออกกำลังกายครูเล่าให้ฟังนิดนึงอันนี้อาจจะเป็นคีย์อย่างหนึ่งของการเผาผลาญไขมันได้นะฮะก็คือครูอาจจะกินกาแฟ อย่างที่ครูเคยทำคลิปไปอะฮะนะมันจะมีตัวนี้เนาะ Nespresso นะฮะก็ครูไม่ได้กิน Nespresso อย่างเดียวครูกินเนสกาแฟผงครูก็กินนะแล้วก็ Nespresso แบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะฮะที่เป็น cap อย่างเงี้ยก็กินแล้วก็ dripping coffee ก็กินแต่ dripping coffee คือไม่ได้หยิบมาก็กินแบรนด์ไทยๆของเราอย่างเงี้ยฮะแบบอินทนินมั่งนะหรือแบบว่าเป็นของเซเว่นบ้างนะฮะหรือว่าเป็นของบอกแบรนด์เลยเนาะวันนี้คือแบบบอกแบรนด์กระจายนะฮะถ้าสปอนเซอร์ใครจะเข้าก็สามารถเข้าได้นะฮะแล้วก็คือกินนะ dripping coffee ทีนี้ครูจะบอกว่าครูอ่านงานวิจัยมาก็คือว่าเขาบอกว่าการที่เรากินคาเฟอีนตอนเช้าเลยมันช่วยทำให้อัตราการเผาผลาญเวลาออกกำลังกายของเราดีขึ้นถึงประมาณแบบ2เท่าทุกคนอันนี้เป็นงานวิจัยที่ครูเคยอ่านมานะแล้วก็มีเอกสารรับรองด้วยนะฮะก็ครูไม่ได้ตั้งใจหรอก มันเป็นผลที่ว่าครูตื่นขึ้นมาครูติดกาแฟครูต้องกินกาแฟตอนเช้าเผอิญว่านะชีวิตในช่วงเช้าของเราอ่ะมันไปกระทบมันต้องกินกาแฟพอดีแล้วมันก็ไปออกกำลังกายพอดีทีนี้พอครูกินกาแฟเนี่ยนะแล้วกว่าที่ครูจะมาออกกำลังกายประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงอะทุกคนเพราะครูจะกินกาแฟประมาณแบบ6โมงเช้าแล้วออกกำลังกายประมาณ7โมงเช้าในระหว่างนั้นครูก็จะไปทำกิจกรรมเล็กน้อยจุดเครื่องอโรมานะหรือเปิดเพลงฟังบ้างหรือเข้าห้องน้ำหรืออ่านหนังสืออย่างเงี้ยฮะภายในเวลา1ชั่วโมงตอนนั้นทำอะไรได้เยอะมากนะหรือบางทีเราก็จะวางแผนเป็นแบบ productive plan ของเราว่าเราจะทำอะไรนะทีนี้ครูก็กินกาแฟแล้วครูก็รอออกกำลังกายชั่วโมงหนึ่งเขาบอกว่ามันจะทำให้อัตราการเผาผลาญของเราอะฮะดีขึ้น นะแล้วก็ผลของคาเฟอีนเนี่ยมันยังทำให้เราสามารถมี endurance ก็คือมีแบบการออกกำลังกายที่อึดขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นได้นะฮะอันนี้ครูว่ามันเป็นผลหนึ่งที่ทำให้ครูลดน้ำหนักได้นะก็จะกินกาแฟ ในตอนเช้านะฮะลองเอาไปทำตามดูก็ได้นะครับถ้าใครไม่ได้ออกกำลังกายตอนเช้าก็ไม่เป็นไรนะลองเอาไปประยุกต์ดูแต่ครูจะบอกว่ากับคาเฟอีนไม่ควรกินตอนดึกเพราะถ้าเกิดสมมติว่าคุณกินตอนดึกเนี่ยมันทำให้คุณนอนไม่หลับและถ้าคุณนอนไม่หลับนะครูจะบอกว่ามันยิ่งส่งผลกระทบกับชีวิตคุณเยอะเข้าไปใหญ่เลยนะฮะทีนี้พอครูเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครูก็จะทำน้ำปั่นน้ำปั่นของครูเนี่ยหนึ่งคือครูจะมีโปรตีนนะซึ่งครูจะกินเป็นนมถั่วอยู่แล้วนะอย่างอันนี้ที่เอามาโชว์ก็คือเป็นโทฟูซัง นะก็หาง่ายๆอาจจะเป็นแบรนด์อะไรก็ได้นะเผอิญว่าโทฟุซังนะเป็นของเด็กธรรมศาสตร์เป็นของรุ่นพี่ธรรมศาสตร์พอดีก็เลย หยิบมาแล้วก็น่าสนใจแล้วเขาก็เคลมด้วยว่าตัวนี้นะฮะ โทฟุซังเนาะเป็น high protein นะเป็นนมถั่วเหลืองไม่ใส่น้ำตาลแล้วมีโปรตีนสูงถึง25 กรัมทุกคนอย่างหนึ่งที่คุณต้องกินเพื่อทำให้ระบบการเผาผลาญของคุณดีขึ้นก็คือโปรตีนนะฮะคุณเลือกโปรตีนที่เป็นโปรตีนที่ดีซึ่งครูทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าครูไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์อยู่แล้วฮะกินน้อยบ้างกินน้อยอ่ะนะก็กินบ้างแหละจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่าก็กินน้อยอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้ก็คือจะเลี่ยงมากมากกว่าที่จะกินอะไรเงี้ยฮะนะแต่ว่าตัวนี้เขาบอกไม่ใส่น้ำตาลไม่ผสมน้ำมันนี่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่ถ้าสปอนเซอร์จะเข้าก็ไม่ว่าอะไรเขาบอกเป็น plant protein นะก็เป็น plant protein ก็น้ำนมถั่วเหลืองออร์แกนิก 97% สกัดจากข้าวสกัดจากถั่วด้วยแต่ว่าตัวเนี้ยฮะทุกคนแคลอรี่เนี่ยมันจะเยอะนิดนึงนะมันประมาณ200อะฮะ200 kcal นะขวดหนึ่งเอ๊ะไม่ใช่สิทุกคนโทษฮะ170เองอะ170 kcal เองนะ170 kcal เองได้โปรตีนตั้ง25 กรัมเนี่ยซึ่งจริงๆถ้าเกิดครูออกกำลังกายปกติเนี่ยนะ ครูก็ต้องการโปรตีนสักวันละประมาณ70กรัมโปรตีนนะเดี๋ยวเราก็ไปหากินจากอย่างอื่นแต่ว่าตอนนี้ครูจะปั่นทีนี้ปั่นใส่กับอะไรบ้างนะครูก็จะปั่นใส่กับบางวันก็จะปั่นใส่กับกล้วย นะฮะกล้วยก็อาจจะเป็นกล้วยตลาดก็ได้หรือว่ากล้วยเซเว่นก็ได้เผอิญว่าเมื่อวานไปเซเว่นพอดีนะฮะก็เลือกลูกที่มันงอมๆนะแล้วก็มาแบบทำไมต้องงอมใช่ป่ะมันก็จะเป็นพวกโปรไบโอติกเป็นอาหารของพวกจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายของเรานะฮะแล้วเราก็จะเอามาแบบแช่ช่อง freeze ไว้เพื่อให้มันงอมช้าลงอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาปั่นมันก็จะหวานมากเลยฮะหรือบางทีครูก็ใส่ผักลงไปด้วยส่วนมากอาจจะใส่ผักเพราะครูจะปลูก kale ที่บ้านครูก็จะเอา kale เอาพวกผักแบบ watercress พวก kale นะหรือบางทีก็ไปซื้อมาถ้าผักมันขึ้นไม่ทันเพราะว่าบ้านครูไม่ได้มีพื้นที่ปลูกเยอะขนาดนั้นเนาะก็ไปซื้อมาแล้วก็ปั่นนะฮะก็เอาตัวเนี้ยนะใส่ลงไปรวมกับกล้วยบ้างรวมกับแก้วมังกรแก้วมังกรก็ใช้ได้นะฮะทุกคนนะแล้วก็ปั่นกับผักนะอร่อยนะครูจะบอกว่าอร่อยแล้วครูก็จะเติมตัวนี้ลงไปด้วยอย่างที่ครูบอกเมล็ด flax นะฮะครูจะบดก่อนเลยเนี่ย flax seed เนี่ยนะเมล็ด flax ทุกคนเคยเห็นไหมนะอันนี้แบรนด์เนี่ยแล้วแต่ทุกคนเลยนะอย่างอันนี้คือเป็นแมกกาเรตนะฮะเป็นแบรนด์แมกกาเรตซึ่งนะเขาบอกว่าธัญพืชตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์มากมายซึ่งครูก็เคยบอกแล้วเนาะตามหลักการการกินแบบ2 2 2 3คุณไปดูได้เลยคุณกินให้ครบตรงนั้นนะและอันนี้เป็น additional ที่ครูแถมให้ว่าครูกินอะไรบ้างเนาะก็เอาไปปั่นก่อนแล้วก็ผสมลงไปนึกออกไหมมันก็จะมีหลายอย่างมากเลยฮะมีแก้วมังกรมีกล้วยมีโปรตีนแล้วก็มี flax seed ใช่ไหมแล้วบางวันนะครูก็จะเติมตัวนี้ลงไปด้วยทุกคนครูจะเติมตัวนี้ลงไปนะฮะเป็นตัว cacao ผง cacao อะฮะนี่ cacao powder เนาะก็ยี่ห้อของอันนี้เป็นยี่ห้อ Organic Seeds นะฮะก็คือผง cacao ออร์แกนิกเขาบอกว่า cacao เป็นพืชที่นิยมปลูกแล้วก็บริโภคมาช้านานช่วยเพิ่ม energy พลังงานนะฮะช่วยให้สมองปลอดโปร่งแล้วก็ cacao คือรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุดของช็อกโกแลตนะเป็นแหล่ง ที่ยอดเยี่ยมเลยของ antioxidation โปรตีนแล้วก็แร่ธาตุที่สำคัญของร่างกาย มีแคลเซียมโพแทสเซียม แล้วก็แมกนีเซียมนะฮะ ซึ่งครูก็กินตัวนี้ ซึ่งครูเชื่อว่าบางทีมันช่วยในการเผาผลาญได้ด้วยนะฮะ แต่ว่าจริงๆ ครูไม่ได้สนใจเรื่องการเผาผลาญขนาดนั้น ที่ครูซื้ออ่ะเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็น energy นะมันได้พลังงานแบบกินแล้วตื่นอะไรเงี้ยสมองตื่นนะครูก็เอามาปั่นรวมกันสักประมาณช้อนหนึ่งฮะ แล้วก็ ปั่นกินตอนเช้าถูกไหมแล้วก็บางทีอ่ะบางวันนะฮะ บางวันเนี่ยตอนเช้าครูจะกินน้ำทับทิมด้วย แต่บางทีก็กินตอนเย็นก็คือเขาไม่ได้แบบไม่ได้ขายไม่มีสปอนเซอร์เลยนะ เอามาให้ดูจริงๆ อันนี้ก็คือครูกินตัวนี้นะ ตอนนี้กินตัวนี้นะ แต่ว่าตอนอื่นนะอาจจะกินตัวอื่น ก็คือน้ำทับทิมของกิฟฟารีนนะฮะ ก็ครูค่อนข้างมั่นใจนิดนึงเนาะ เพราะว่า 1 คือมันอร่อย คือครูเลือกกินอะไรบางอย่างเนี่ยครูก็ต้องกินเพราะมันอร่อยด้วยเนาะ บางทีเราสอนหนังสือเหนื่อยๆใช่ป่ะ ครูก็ต้องกินมีอะไรแบบของหวาน ที่เราจะไปกินของหวานที่มันแบบที่มันเป็นแบบอะไรอ่ะที่มันมีน้ำตาลเยอะๆมันก็ไม่ใช่ไงบางทีครูก็จะซื้อแบบพวกคอลลาเจนคือซื้อคอลลาเจนเนี่ยทุกคนครูกินคอลลาเจนเนี่ยครูไม่ได้ต้องการแบบผิวพรรณดีคอลลาเจนผิวพรรณเต่งตึงอะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่นะเพราะครูรู้ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นหรอกหรืออาจจะช่วยได้อะไรอย่างนี้ครูก็ไม่ได้มีงานวิจัยรับรองอ๋อไม่ได้เห็นนะฮะไม่ได้อ่านต้องพูดอย่างนี้มากกว่าแต่ครูก็จะกินนะกินคอลลาเจนนะเพราะว่าครูรู้สึกว่ากินแล้วมันสดชื่น แทนที่เราอ่ะจะไปกินของหวานหรือน้ำหวานนึกออกไหมฮะเราก็จะกินอะไรแบบบางทีสอนเสร็จเหนื่อยๆอย่างเงี้ยนะก็จะหยิบน้ำทับทิมมาเงี้ยนะสักประมาณแก้วเล็กๆ1แก้วผสมกับคอลลาเจนนะแล้วก็แบรนด์อะไรก็ได้ทุกคนที่มันหวานอร่อยอร่อยอ่ะคือครูเลือกเพราะมันอร่อยอย่างเดียวเท่านั้นเองฮะนะแล้วก็ผสมแล้วก็กินเป็นเหมือนแบบเป็น energy booster อ่ะเป็น drinking อ่ะนะเป็นแบบพวก functional drink อ่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเรามีแรงไปทำงานอีกครั้งหนึ่งเนาะก็จะกินพวกนี้นะฮะตอนนี้ก็กินนี้บางทีครูก็กินเป็นเม็ดนะแคปซูลอะไรเงี้ยฮะนะกินเป็นแคปซูลนะทีนี้บางทีอ่ะบางทีนะบางทีครูก็อาจจะนะเอาไปผสมกับตัวนี้นะเป็นตัวนี้เป็นเห็นไหมฮะตัวนี้เป็นโกจิเบอรี่ออร์แกนิกเป็นออร์แกนิกโกจิเบอรี่นะฮะที่ครูเอาไปผสมกับน้ำปั่นบ้างในบางทีเพราะว่าตัวโกจิเบอรี่ตัวนี้เป็นออร์แกนิกคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อโกจิเบอรี่ที่ไม่ออร์แกนิกเนี่ยครูว่าบางครั้งมันมียาฆ่าแมลงค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเป็นออร์แกนิกเนี่ยเราก็สามารถเอามากินได้เลยเอามาต้มกินได้เลยนะฮะสามารถกินได้เลยเขาบอกว่า สามารถรับประทานได้เลยหรือรับประทานร่วมกับอาหารเช้าซีเรียลครูก็จะเอาตัวนี้ไปผสมกับน้ำปั่นบ้างในบางทีถ้าต้องการให้มันมีรสหวานมากๆอะไรเงี้ยฮะนะหรือเป็นอินทผลัมนะวันนี้ไม่ได้เอามานะฮะเป็นอินทผลัมเป็นตัว date palm ตัวนั้นนะฮะนะก็จะค่อนข้างดีมากๆเลยนะอันนี้คือตอนเช้าครูก็ mix เอาหรือบางทีน้ำทับทิมก็จะไปกินแบบตอนเย็นๆอะไรเงี้ยฮะนะแล้วก็ cacao ก็เอาไปผสมมั่งไม่ผสมมั่งก็สลับสลับกันไปในช่วงนี้ครูกินแบบนี้ครูต้องบอกก่อนว่าครูไม่ได้กินแบบนี้ทุกวันนะครูเป็นคนชอบกินอะไรสลับสลับไปเรื่อยๆบางทีก็อาจจะเอานู่นนี่นั่นมาสลับแล้วแต่อะไรเงี้ยฮะบางที kale ที่เป็นผักจริงๆไม่มีครูก็เอา kale ผงทีนี้ตอนกลางวันเนี่ยครูจะบอกว่าพอครูกินข้าวเสร็จแต่ทุกคนพอครูกินข้าวเสร็จเนี่ยตอนกลางวันครูจะชอบกินชามากๆนะฮะครูจะมีชาเนี่ยหลายแบบเลยวันนี้เอามาให้ดูนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะก็จะมีชาหลายแบบมากๆเลย นะเนี่ย เห็นไหมฮะ นี่ก็จะมีเป็นตัวชาก็อันนี้ก็จะเป็นมิ้นท์เป็นชามิ้นท์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น Earl Grey จริงๆจริงๆมีเยอะมากแต่ว่าเอามาให้ดูนิดเดียวนะฮะแล้วก็เป็นพวก pure chamomile chamomile ก็มีนะแล้วก็จะเป็นพวกอูหลงแล้วก็ชาเขียวเพราะเอิญว่าชาเขียวหมดก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะก็กินทุกแบรนด์เลยนะเนี่ยแบรนด์ไทยแต่ครูเป็นคนชอบสนับสนุนแบรนด์ไทยมากกว่านะครูจะซื้อค่อนข้างซื้อแบรนด์ไทยค่อนข้างเยอะเนาะก็เวลาตอนกลางวันเนี่ยครูจะเป็นคนกินหนักตอนเช้าครูจะกินนิดเดียวคือกินนิดเดียวเนี่ยคือเรากินน้ำปั่นมันก็อิ่มแล้วไงแล้วครูกินข้าวอีกหน่อยนึงนะฮะกินข้าวที่แบบว่าพ่อแม่เหลือไว้อะแล้วเราก็แบบตักตักใส่ปากไปกินกินเข้าไปเพราะตอนเช้าเรากินแบบพวกน้ำปั่นได้สารอาหารค่อนข้างเยอะแล้วอะเราก็กินข้าวให้มันมีพลังงานอีกนิดนึงนึกออกไหมฮะนะถ้าเป็นไปได้ก็จะเลือกเป็นข้าวแบบข้าวไม่ขัดสีเนาะกินกับอะไรก็ได้คุณกินไปเหอะนะคุณอย่าไปแบบ strict มากเลยไม่งั้นชีวิตคุณมันจะไม่มีความสุขเพราะว่าเราไม่ได้ทำเรื่องนี้แป๊บเดียวเราทำไปตลอดชีวิตของเราเนาะครูทำเรื่องนี้มานานมากแล้วนะฮะอันอย่างต่ำคือประมาณ 3-4 ปีแล้วอะที่ครูกินแบบเนี้ยเนาะแล้วก็มันก็ให้ผลดีก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีผลเสียอะไรกับร่างกายนะก็เป็นการกินแบบ long run น่ะระยะยาวจริงๆอะนะทีนี้ตอนกลางวันเนี่ยอย่างที่ครูบอกก็คือว่า พอครูกินข้าวเสร็จมื้อกลางวันจะเป็นมื้อใหญ่มากของครูบางทีครูก็จะกินแบบที่อยากกินจริงๆอะไรเงี้ย <coughs> นะ ทีนี้พอกินเข้าไปนะฮะขออภัยด้วยนะครับพอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครูก็จะกินชาเขียวไม่ก็ชาอูหลง ตามเข้าไปนะเพราะว่าอู่หลงเนี่ยเขามีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ครูชอบมากๆเลยคือเขาสามารถล้างไขมันได้ทุกคน นะฮะเขาเป็นชาล้างไขมันแล้วอย่าลืมว่าเขามีพวก anti oxidation สูงมากนะแล้วก็มีพวกสารแบบพวกแบบที่มันไปกระตุ้นแบบความร้อนในร่างกายที่ทำให้เราแบบเร่งการเผาผลาญได้ดีขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาเขียวหรือว่าอู่หลงก็ตามบางวันครูก็กินชาเขียวบางวันครูก็กินอู่หลงนะบางวันครูก็กินกาแฟ แล้วแต่นะครับ แต่ว่ากาแฟก็อาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติในการล้างไขมันได้ดีเท่าชา ถ้าครูกินอะไรแบบเละเทะในมื้อกลางวันบางทีครูจะกินอู่หลงผสมชาเขียว 2 อย่างเลย หรือบางทีครูจะกินอู่หลงอย่างเดียว หรือไม่ก็ชาเขียวอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดครูไม่ได้กินอะไรเละเทะแล้วครูรู้สึกว่าครูต้องไปทำงานต่อ ต้องการใช้พลังงาน ครูก็จะกินกาแฟแก้วที่ 2 แต่ว่าจะไม่กินชา เห็นไหมฮะ มันก็จะต้องเราก็ต้องสลับสลับกันนะ ทีนี้บางวันเนี่ยนะที่ครูรู้สึกว่าครูต้องการแบบการปลอบประโลมทุกคนนะครูก็จะกินเป็นคาโมไมล์คาโมไมล์เนี่ยกินตอนเย็นก็ได้นะฮะเพราะว่าเขาจะเป็นชาที่ทำให้แบบว่าเรานอนหลับง่าย แต่ครูไม่ได้มีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะ แต่ว่ากินอันนี้เรารู้สึกว่ามันหอมมันผ่อนคลายสบายดีนะฮะเพราะว่าบางทีเขาก็จะเอามาใส่ในพวกเครื่องสำอางสกินแคร์ที่เขาบอกว่ามันช่วยแบบลดแบบ inflammatory anti inflammatory ก็คือการต่อต้านการอักเสบของพวกผิวต่างๆ ทีนี้จะดีกว่าไหมถ้าเกิดเรากินเข้าไปเลยอะไรเงี้ยฮะนะมันก็จะวิ่งเข้าไปสู่ target organ ที่เขารู้ว่าเขาต้องไปตรงไหน ร่างกายเราอย่าลืมว่าเขาฉลาดมากนะฮะร่างกายเราไม่ได้ทำงานแบบ1บวก1เป็น2นะร่างกายเราเขาฉลาดมาก แล้วคุณอย่าลืมนะว่าร่างกายเราอะกว่าที่มันจะพังให้เราเห็นนะบางคนนะเกิดโรคเกิดภัยอะกว่าที่เขาจะพังให้เราเห็นนะคุณใช้เขามาจนคุ้มมากแล้วนะคุณใช้มาจนเขาไม่ไหวแล้วนะ เพราะฉะนั้นร่างกายเราอะเขาทนทานมากๆฮะ ในวันที่เขาอะบอกว่าเขาไม่ไหวแล้วแล้วแสดงอาการออกมา นั่นคือวันที่คุณใช้เขามาเยอะมาก คุณลองนึกย้อนกลับไปก็ได้ว่า ไม่ว่าเราจะเป็นโรคอะไรก็ตาม กว่ามันจะก่อให้เกิดอาการมาเนี่ยนะ คุณใช้เขามานานขนาดไหน แล้วคุณใช้เขามาหนักขนาดไหน แล้วคุณคิดดูว่าเขาทนทานขนาดไหนนะฮะ อย่างบางคนเนี่ยครูจะเห็นเลยว่าอดนอนเนี่ย นอนวันละ 3-4 ชั่วโมงติดกันเนี่ยติดกันมาเป็น 10 10 ปีเลย กว่าร่างกายเนี่ยมันจะส่งผลกระทบว่าฉันไม่ไหวแล้วแล้ว admit เข้าโรงพยาบาล มันใช้เวลานานมากฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็เลยจะชวนทุกคนว่าพฤติกรรมอะไรไม่ดีนะตอนนี้นะฮะถ้านึกขึ้นได้ก็คือเปลี่ยนไปเลยนะฮะถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนไปเลยนะอ่ะทีนี้มีอีก 2 อย่างนะในระหว่างวันเนี่ยถ้าเกิดครูอยากจะกินอะไรก็ตามเนี่ยครูจะกินตัวนี้บางคนบอกกินไม่ได้นะแต่ครูชอบมากเลยนะก็คือน้ำมะเขือเทศนะฮะน้ำมะเขือเทศเนี่ยแบรนด์อะไรก็ได้ทุกคนนะแล้วแต่เลยนะฮะก็ทุกคนก็ลองกินน้ำมะเขือเทศดูนะครับทีนี้พอเรากินน้ำมะเขือเทศเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้ำมะเขือเทศมันก็จะช่วยพวกเรื่องของผิวนะช่วยพวกเรื่องของผิวพรรณช่วยพวกเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือเราสามารถที่จะกินแบรนด์ไหนก็ได้แล้วแต่ใจเราเลย แล้วก็ตอนเย็นบางคืนถ้าเกิดสมมติว่าครูอยากจะกินอันนี้เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเลยยังมีหยดน้ำเกาะอยู่เลยนะ ก็ครูก็จะกินเป็น Apple Cider Vinegar นะฮะก็คือเป็นตัวน้ำส้มสายชูที่หมักจากแอปเปิลบางทีครูก็กินหมักจากสับปะรดนะบางทีก็กินหมักจากแอปเปิลคือสลับสลับกันนะแล้วก็สิ่งที่เวลาครูเลือกเนี่ยถ้าครูเลือกเองนะครูจะเลือกที่เขาเขียนว่า with the mother with mother ทุกคนคือมากับแม่นะฮะ mother mother นะถ้าคุณเจอน้ำส้มสายชูนะ apple cider vinegar นะฮะตัวนี้นะฮะไม่ต้องเป็นแบรนด์นี้ก็ได้นี่ครูเอามาให้ดูเฉยๆนี่เป็น Happy Made เนาะก็เอามาให้ดูเฉยๆไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์นี้ก็ได้นะฮะคุณจะเห็นว่าเห็นป่ะเนี่ยเขามีตะกอนครูขอโชว์นิดนึง ไม่รู้เห็นไหม คุณจะเห็นว่าเขามีตะกอนแบบเนี้ย แบบเนี้ย อุ้ย นะไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะฮะนะ พยายามให้ดูเนี่ยเห็นป่ะที่เขาลอยอยู่ตรงเนี้ยเนี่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 ย นะแล้วมันจะเป็นตะกอนแบบทั่วขวดอย่างนี้เลยฮะเนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกว่า mother mother ก็คือแม่เขานะก็คือตะกอนนะเขามากับตะกอนนะก็แปลว่าอันนี้ไม่ต้องตกใจนะถ้าเขาบอก with the mother ก็แปลว่ามันเป็นอะไรที่มาแบบมากากด้วยแล้วมันก็จะมีคุณค่าทางสารอาหารที่ค่อนข้างมากเลยนะฮะตัวนี้เก็บไว้ได้นานนานมากนะทุกคนเพราะว่าเขาเป็นน้ำส้มสายชูหมักเขาจะเขียนเลยว่าน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล 100% ปริมาณกรดน้ำส้ม 5% นะฮะเป็น certified raw organic apple cider vinegar นะ unfiltered unheated unpasteurization and 5% acidity no chemicals additives or preservative ก็คือไม่มีพวกสารกันเสียไม่มีเคมีนะไม่ pasteurize ไม่มี ผ่านความร้อนแล้วก็ไม่ฟิลเตอร์คือไม่กรองนะฮะก็คือตัวนี้เลย เห็นป่ะนะไม่กรอง with the mother นะบางทีครูก็กินเป็นไอ้นี่ด้วยนะน้ำสับปะรดหมักแต่ว่าคุณก็ต้องเลือกนิดนึงนะคะว่าคุณจะกินอะไรแล้วเข้ากับร่างกายของคุณบางคนก็กินไม่ได้กินแล้วก็ท้องเสียอะไรเงี้ยเราต้องสังเกตดูนะฮะอย่างครูเนี่ยเป็นคนที่ครูกินน้ำมันมะพร้าวเนี่ยครูก็อยากกินนะจริงๆครูเป็นคนชอบมะพร้าวมากครูเป็นคนชอบผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวมากแต่เวลาที่ครูจะใช้เป็นพวกสกินแคร์เป็นมะพร้าวอะไรเงี้ยสบู่เป็นมะพร้าวแต่ว่าพอครูลองกินน้ำมันมะพร้าวอ่ะทุกคนกินแบบเป็นแคปซูลนะครูท้องเสีย นะไม่สามารถกินได้ก็คือไม่สามารถทนต่อได้เขาก็จะบอกว่าบางคนบอกว่าให้ทนต่อไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยนะแต่ว่าครูก็รู้สึกว่า ครูทนต่อไม่ได้นะอันนี้ก็จะกินตอนกลางคืน ก่อนนอนนะฮะตัวนี้ก็จะเร่งการเผาผลาญได้ใครอยากเร่งการเผาผลาญนะครูแนะนำเลยว่ากาแฟสด กินก่อนออกกำลังกายนะเสร็จแล้วก็อาจจะเป็น cacao powder นะฮะแล้วก็เป็นพวกชาทั้งหลายนะชาอู่หลงชาเขียวกินหลังอาหารเร่งการเผาผลาญได้แล้วก็พวก Apple Cider Vinegar ตัวเนี้ยฮะหรือว่าเป็นพวก Pineapple Vinegar ก็จะช่วยเร่งการเผาผลาญได้นะพวกนี้ก็จะช่วยเป็นอาหารที่ช่วยเร่งการเผาผลาญของคุณรวมถึงโปรตีนด้วยนะโปรตีนเนี่ยยี่ห้อไหนก็ได้นะฮะให้มันได้ปริมาณกรัมโปรตีนดีๆแล้วก็เป็น good protein นะก็จะดีมากนะฮะเพราะว่าตัวนี้ช่วยเร่งการเผาผลาญยังไงคือเวลาที่คุณได้โปรตีนไปเนี่ยแน่นอนว่าร่างกายของเรามันจะฟังก์ชันดีอยู่แล้วคุณอย่าลืมว่า base form ของร่างกายเราอะมันมีโปรตีนเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณกินวิตามินบางคนอะกินแต่วิตามินกินแต่วิตามินกินแต่วิตามินโปรตีนไม่ถึงร่างกายมันจะเอาอะไรไปซ่อมแซมถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องกินให้ถึงด้วยแล้วก็ร่างกายเนี่ยมันก็จะฟังก์ชันปกติคุณลองสังเกตดูสมมติขึ้นวันไหนคุณอดอาหารนะร่างกายคุณจะรู้เลยว่ามันฟังก์ชันแบบไม่ปกติแล้วเพราะว่าอะไรเพราะเขารู้สึกว่าเจ้านายคนนี้นะกำลังจะตายเขาก็จะเก็บสารอาหารกลายเป็นว่าการที่คุณจะลดน้ำหนักมันก็จะยิ่งยากขึ้นเพราะว่าร่างกายเขาเก่งมากนะฮะเขาก็จะเก็บรักษา คุณสมบัติต่างๆเอาไว้แบบครบถ้วนเลยไม่ให้มันออกไปไหนจากร่างกายคุณก็จะยิ่งลดน้ำหนักยากเพราะฉะนั้นเหมือนครูอะลดน้ำหนัก2โลแบบไม่ได้ตั้งใจคือครูไม่ได้ตั้งใจจริงๆทุกคนน้ำหนักมันลดลงไปเองจากการกินและจากการใช้ชีวิตของครูครูอยากให้การกินและการใช้ชีวิตเป็นเรื่องที่เป็นนิสัย ไม่ใช่ตั้งเป้าหมายไปแล้วก็นั่งเขียนใน journal หรือใน diary ของตัวเองว่าฉันจะตั้งเป้าหมายให้ได้วันนี้ฉันกินอะไรนับแคลเครียดนะฮะต้องนั่งเขียนต้องอะไรเงี้ยไม่ครูอยากให้ทุกคนเนี่ยหยิบค่อยๆหยิบนิสัยทีละอย่างนะฮะ10วัน10คลิปเนี่ยครูทำขึ้นไม่ใช่10วัน10คลิปโทษนะฮะ10สัปดาห์10คลิปเนี่ยของครูเนี่ยที่ครูทำขึ้นมาเนี่ยนะความคาดหวังของครูเนี่ยก็คือว่าครูอยากให้ทุกคนเนี่ยมี small changes นะมีแบบว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในชีวิตแล้วค่อยๆเอาการเปลี่ยนแปลงที่คุณทำได้ไปปรับเป็นนิสัยอย่างครูอ่ะเห็นป่ะครูสามารถปรับทุกอย่างให้เป็นนิสัยได้โดยที่ครูไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ครูเอามาแชร์นะครับว่าครูกินอะไรบ้างเป็นส่วนหนึ่งประมาณสัก 80% แล้วแหละที่ครูเอามาแชร์นะจริงๆครูก็จะมีการกินแบบวิตามินเสริมบ้างนะในบางครั้งนะก็อาจจะกินพวกวิตามินซีบ้างอาจจะกินพวกวิตามิน B บ้างหรืออาจจะกินสมุนไพรบางอย่างบ้างแต่ครูอะสลับนะฮะนะดึงเข้าดึงออกเช็คก่อนว่าเราถูกกับอะไรไม่ถูกกับอะไรแล้วก็ค่อยๆกินทีละนิดก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมากินปุ๊บแล้วกินพรวดไปเลยไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าร่างกายเรามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะนี่คือสิ่งที่ครูทำแต่ว่าทุกคนต้องเอาไป implement กับร่างกายของตัวเองดูว่าอะไรที่เหมาะกับเราที่สุดอะไรที่ไม่เหมาะกับเราเวลาไหนกินดีเวลาไหนกินไม่ดีนะฮะคุณต้องรู้ว่าอะไรให้คุณให้โทษนะอย่างที่ครูบอกกาแฟเนี่ยมันสามารถให้คุณคุณก็ได้มันสามารถให้โทษคุณก็ได้ทุกอย่างมีคุณมีโทษหมดนะทุกอย่างที่บอกว่าดีคุณไม่สามารถกินต่อกันได้ในระยะยาวคุณต้องรู้จักสลับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณสลับปุ๊บอะอย่างครูอะครูสนุก มันสนุกที่ได้สลับนะแล้วพอมันสลับมันถึงสนุกคุณเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นนะครูอยากจะให้การกินอาหารเป็นเรื่องสนุกการออกกำลังกายเป็นเรื่องสนุกนะคุณมีเป้าไว้แล้วคุณค่อยๆเปลี่ยนนิสัยทีละเล็กทีละน้อยคุณอย่าไปเครียดอย่าไปกดดันอย่าไปจดทุกอย่างที่กินลงในสมุดอย่าไปจดทุกอย่างที่อยากทำลงในสมุดแล้ว check box นั่นจะทำให้คุณเครียดนะเพราะคุณลองมาหมดแล้ววิธีที่ครูทำตรงนั้นนะครูลองมาหมดแล้วนะฮะแล้วครูรู้สึกว่าครูเครียดแต่พอเราค่อยๆเอามาปรับทีละอย่างแล้วค่อยๆทำตรงนั้นนะให้มันเป็นตัวเรามากที่สุดครูมีความสุขมากในการทำทุกวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามหาตัวเองให้เจอฮะว่าตัวเองเหมาะกับพฤติกรรมการกินแบบไหนนะฮะ EP 6 ก็จบลงแค่นี้นะแล้วอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราเจอกันใน EP 7 8 9 10 นะฮะแล้วหวังว่าทุกคนจะเปลี่ยนสุขภาพเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนการกินรวมถึงการลดน้ำหนักให้ได้10 กิโลตามที่ทุกคนต้องการสวัสดีครับ